สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินกับประเด็นนี้เมื่อบอสบอยนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาได้โพสต์ว่าถามหาแต่พลังบวก บัตรพลังลบในตัวเจ้าของ บ่ขนไปถิ่มจักเทือหือศูนย์นะครับและนี่คือข้อความที่บอสบอยโพสต์ออกมานะครับนั่นก็คือแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างไปสะกิดใจของบอสบอยอย่างแน่นอนนะครับถึงได้โพสต์ออกมาแบบนี้บอกเลยว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์คักศูนย์แหงแต่บอสบอยก็บอกแล้วว่าถึงศูนย์แบบไหนก็ศูนย์แบบน่ารักน่ารักนะครับส่วนซ้อแอนนะครับเมื่อเห็นโพสต์นี้ซ้อแอนก็เลยออกมาคอมเมนต์นะครับพร้อมกับ แคป ข้อความที่ส่งไปให้ซ้อแอนนะครับมาให้แฟนคลับได้ดูว่าแบบนี้มันน่าศูนย์ไหม โดยใจความนะครับที่ส่งให้ซ้อแอนเนี่ยเป็นข้อความแอดมินก็บอกว่ามันเป็นพวกอวตารทั้งนั้นนะครับโดยมีข้อความบอกว่าฝากหน่อยนะน้องแอนพี่คิดว่าน้องคงไปกันไม่รอดหรอกต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาให้กันผู้ชายก็งอนเก่ง นะครับถ้าเป็นแบบนี้พี่เชื่อเดี๋ยวก็มีใหม่ต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาให้กัน คนเก่าแอนเขายังดูแลแอนได้ดีกว่านี้เลย ทำทุกอย่างให้อยากให้น้องกลับมาคบ กับน้องมาร์คเหมือนเดิมอยู่นะน้องจะได้มีคนดูแลในทุกๆเรื่องจะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็ยกนิ้วโป้แล้วก็บอกว่าอ่านแน่เด้อ คือเอาสถานะในเฟซลงเลิกกันแล้วบอก นะครับเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าและนี่คือ ข้อความนะครับที่ส่งมาให้ซอแอนก็บอกเลยว่ามันมีมันมีจริงๆเนี่ยพวกแต่งแล้วก็คนอิจฉาประเภทนี้นะครับไม่รู้ว่ากินยาผิดหรือว่าไม่ได้กินยา ถึงออชอบสอดรู้สอดเห็นนะครับชอบชอบแต่งนั่นแต่งนี่เอ๋ชอบ แบบ ยังไงล่ะ ชอบทำตัวให้มีปัญหาดังนั้นฝากไว้เลยว่าคนแบบนี้แอดมินไม่ไม่เรียกว่าเป็นแฟนคลับนะครับเรียกว่าตัวป่วนพวกอวตาร นะครับพวกที่อิจฉา พวกที่ เอ่อกินยาเกินปริมาณหรือว่าไม่ได้กินยาประมาณนี้แหละสร้างความแตกแยก จริงๆเนี่ยแอดมินเชื่อว่าบอสบอยซ้อแอนก็ไม่ได้มาใส่ใจอะไรมากมายหรอกแต่มันบ่อยนะครับซ้อแอนก็บอกว่ามันเยอะบางเนี่ยคนแบบเนี้ยส่งมาแบบนั้นแบบนี้นะครับแนะนำอย่างนั้นแนะนำอย่างนี้ บางครั้งแอดมินก็บอกหลายรอบว่าอย่าไปแต่งศิลปินเขา เออเขาอยู่กันได้สองคนนะครับแล้วอายุอานามเขาขนาดนี้แล้วแล้วบอยเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กๆนะครับไม่ใช่ว่าเด็กประถมไม่ใช่ว่าเด็กน้อยนะครับ เขามีธุรกิจนะครับเขาผ่านชีวิตมามากมายแล้วแอนก็ผ่านมาเยอะแล้วนะครับการใช้ชีวิต ทุกรูปแบบนะครับในวงการหมอลำเนี่ย คือทุกคนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมันไม่ใช่เด็กๆที่จะต้องให้ใครมาบอกมาแนะนำไปแทบทุกเรื่องนะครับดังนั้นก็ควรจะเข้าใจหน่อยแล้วก็คนที่อิจฉาแบบนี้นะครับก็สงสัยคงต้องรีบนะครับรีบเข้าพบจิตแพทย์นะครับแอดมินบอกเลยว่ารีบไปหาจิตแพทย์เพื่อว่าอะไรมันจะได้ดีขึ้นนะครับหรือว่ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็เดินออกไปทุ่งนากว้างๆนะครับแล้วก็กรีดออกดังๆนะครับมันแน่นอกแล้วก็กรีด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 ความอิจฉานะครับออกมาดังๆร้องดังๆว่าอิจฉาอิจฉาบอยอิจฉาแอนกูอิจฉานะครับออกไปร้องดังๆนะครับแถวทุ่งนาแถวกว้างๆไม่มีคนได้ยินหรือว่าเข้าไปในป่าแล้วก็ไปร้องดังๆนะครับมันอาจจะทำให้สบายใจยิ่งขึ้นนะครับ